หนังสือเสียงเรื่อง ซินเดอเรลล่า หนูน้อยคนหนึ่ง ชื่อซินเดอเรลล่า พ่อของเธอแต่งงานใหม่เนื่องจากแม่เสียชีวิต แล้วแม่เลี้ยงใจร้ายที่เป็นแม่ใหม่ก็มีลูกติดอยู่สามคน ทุกคนล้วนใจร้ายและสั่งให้เธอทำงานบ้านมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหุงข้าว ตักน้ำ ผ่าฟืน ทำอาหาร กวาดถู ซักผ้าเรือน จนเธอไม่มีโอกาสไปสู่โลกภายนอกเลย วันหนึ่ง เจ้าชายส่งหนังสือเชิญให้หญิงสาวทุกคนในเมือง และประกาศว่าเจ้าชายจะจัดงานเลี้ยงเพื่อจะเลือกเจ้าสาวที่วัง จะเชิญหญิงสาวทุกคนมาเต้นรำ เธอมีความหวังและฝันว่าอยากจะไปร่วมงานด้วย แต่แม่เลี้ยงและพี่สาวลูกของนางไม่ยอมให้ไป ล้วนให้เธอทำงานหนักและให้นางช่วยแต่งตัว แต่ไม่ยอมให้เธอไปปรากฏตัว แม้แต่น้อยในงานเลี้ยง เลือกคู่ที่วังของเจ้าชาย คืนวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเก็บกวาดถูบ้านอยู่นั้น มีหญิงนางฟ้าเนรมิตกายแล้วก็บอกเธอว่า คืนนี้เธอจะได้เต้นรำกับเจ้าชาย แล้วเธอก็เสกหนูให้กลายเป็นรถม้า เสกหนูอีกตัวหนึ่งเป็นคนขับ และเนรมิตกายของเธอให้เป็นชุดหญิงสาวแสนสวย ชุดเดรสกระโปรงยาวสีขาวสุดสวย และให้เธอขี่รถม้าไปยังวังของเจ้าชายร่วมพิธีเต้นรำเลือกคู่ แต่แม่แต่นางฟ้าบอกเธออย่างหนึ่งว่าเธอต้องกลับก่อนเที่ยงคืน มิฉะนั้นมนต์จะเสื่อมและทุกอย่างจะกลับสู่สภาพเดิม เธอไปด้วยความมั่นใจใส่รองเท้าแก้วที่นางฟ้าเสกสรรให้เธอ แล้วก็ขี่ราชรถม้าไปอย่างสง่าผ่าเผย ไปถึงในวังของเจ้าชาย เต็มไปด้วยหญิงสาวทุกคนจากทั่วเมือง และขณะที่เจ้าชายกำลังเต้นรำและเลือกคู่ครองอยู่นั้น ได้ไปยลโฉมกับซินเดอเรลล่าแสนสวย ในชุดราตรีเดรสยาวแสนสวย เจ้าชายก็หลงไหลและรักซินเดอเรลล่าขึ้นทันที แล้วก็เต้นรำกับเธอ ไม่หยุด จนกระทั่งเสียงระฆังดังขึ้น กริ๊ง เป็นเวลาเที่ยงคืน เธอนึกได้ว่าเธอต้องกลับบ้านก่อนเที่ยงคืน ทันใดนั้นเธอได้วิ่ง หนีกลับบ้านไปอย่างรวดเร็ว และทันใดนั้นมนต์ก็เสื่อม หนูได้กลายเป็นหนูเหมือนเดิมจากรถม้า รถม้าก็ได้กลายเป็น แค่ฟักทอง ชิ้นหนึ่ง แล้ว ชุดของเธอก็กลายเป็นชุดซอมซ่อสกปรกเหมือนเดิม แล้วรองเท้าของเธอก็หลุดข้างหนึ่งด้วยความพลาดอุบัติเหตุที่เธอวิ่งไป เจ้าชาย เสียดายและคิดถึงเธอ ยังจำรอยยิ้มและรูปโฉมอันสวยงามของเธอได้ เจ้าชายจึง วันรุ่งขึ้นเจ้าชายจึงให้ จึงเก็บรองเท้าแล้วก็ให้ทหาร ออกไปตามหาหญิงสาวทั่วเมือง เจ้าชายออกไปครึ่ง เมืองไม่มีใครใส่รองเท้านั้นได้ครับ พอไปที่บ้านของซินเดอเรลล่า ซึ่งเธอกำลังทำครัวอยู่ใน หลังบ้าน พี่สาวน้องสาวก็พยายามใส่รองเท้าของเธอ แต่ใส่ไม่ได้ จนกระทั่งเธอ เป็นคนสุดท้ายที่กำลังถูบ้านอยู่แล้ว เห็นทหารบอกว่า ไหนเธอลองดูสิว่าเผื่อเธอใส่ได้ ทั้งๆที่พี่สาวของเธอไม่ให้เธอแตะต้อง อะไรเลย แต่เธอลองใส่รองเท้านั้น และอนิจจา ปรากฏว่าเธอสามารถใส่รองเท้านั้นได้พอดี เป็นรองเท้าที่คู่ ครองที่พระเจ้าชายนั้น หมายปองและ เธอก็ได้ อภิเษกสมรสเป็นเจ้าหญิง คู่บัลลังก์ของเจ้าชาย และทั้งสองก็อยู่กินอย่างมีความสุข ตลอดไป